สวัสดีครับ ผมคือ GODROCK โอ้เย่และนี่คือรายการ GODROCK Channel นะครับผม พบกับผมอีกครั้งนะครับ GODROCK วันนี้ผมจะมาสอนอะไรดีๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาอะไรแจกจ่าย กันไปเลยนะครับผมฟรีๆนะครับไม่ได้คิดตังค์โอ้เย่ มีความรู้ก็ต้องแจกจ่ายกันไปนะครับผมวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายต่างๆนะครับส่วนมากน่าจะเป็นคุณผู้หญิงมากกว่านะครับผม ที่ชอบอัปโหลดรูปลง Facebook นะใช่ไหมล่ะถ่ายรูปปุ๊บลง Facebook แต่ว่า ส่วนมากแล้ว ก็จะมี แบบว่า อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มี แล้วก็ไม่มีพวกสาย Data ด้วยนะครับผมสาย Data ที่สามารถต่อเข้าคอมได้ ต่อเข้าคอมได้โน้ตบุ๊กได้ อ่ะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เขาเรียกกันเลยสอนวิธีการก็คือ การส่งผ่านข้อมูลผ่าน Bluetooth ระหว่างโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊กครับผมนั่นเองเอาเย่นะ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการส่งผ่านข้อมูลทาง Bluetooth หรือสัญญาณไร้สายครับผมจากโน้ตบุ๊กไปคอมเอ้ยไอ้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กไป โทรศัพท์เออโน้ตบุ๊กไปโทรศัพท์จากโทรศัพท์ไปโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นนะผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย เปิดคอมไว้ก่อนนะเออเปิดคอมก่อนนะถ้าไม่เปิดคอมก็ทำไม่ได้ อ่าขั้นตอนที่สองเลยคือเปิดโทรศัพท์มาครับผม ขั้นตอนที่สามคือกดไปที่เปิด Bluetooth นั่นเองครับผม เปิด Bluetooth นะครับ แล้วทีนี้นะครับผมคอมพิวเตอร์ของเรานะ กด ไปที่ My Com อ้าวไม่ใช่ไปที่ไปคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็คลิกขวานะครับผมไปที่ Property นะครับผม แล้วไปที่ Driver นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นมี Bluetooth หรือไม่นะครับผม ถ้าคอมพิวเตอร์นะผมไม่มี Bluetooth กรุณาไปหามาใส่ด้วยครับ ไม่งั้นก็หมดสิทธิ์นะครับผม ก็คือโน้ตบุ๊กมันต้องมันจะมี driver ของ Bluetooth อยู่แล้วติดตัวมาให้เลยนะส่วนมากอะ ถ้าไม่มีก็ค่อยไปลงเสริมเอาครับผมมันลงได้ ไปตามเว็บนะครับรุ่นอะไรก็พิมพ์ไปคอมพิวเตอร์คุณรุ่นอะไรของอะไรนะครับผม เช่นนะผมจะพิมพ์ให้ดูแล้วกัน นะของผมเป็น Acer นะ Acer Acer อ่ะนี่ไง Acer นะครับนี่ครับ Acer Download สำหรับคนที่เป็นที่ใช้ Acer อยู่แล้วจะได้เปรียบหน่อยนะครับผม ผมจะบอกเลยแล้วกันนะตรงนี้เลยครับผมโน้ตบุ๊ก พอเข้ามาหน้า Acer ตรงนี้มันจะเป็นวงแล้วกดไปที่โน้ตบุ๊กนะครับผมแล้วก็ไปที่ อะไรวะ อ่ะตรงนี้แหละครับผม Exit อะไรไม่รู้เอ่อตัวนี้แหละ ตัวที่สามนะผมเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่าตัวไหนวะ อ่ะร้อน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 ละร้อนละ ตัวนึงนะครับ ขออนุญาตเออขออภัยด้วยครับผมตัวที่สอง อืมไปละสมองสมอง อ่ะตัวที่สองนะครับผม ของผมเนี่ยมันจะมีรุ่นบอกเลยนะครับดูรุ่นที่แถวโน้ตบุ๊กคุณได้นะครับผมมันมีบอกอยู่แล้วนะครับผม กดดูของผมเป็น เนี่ยครับผม ของผมมันเป็นรุ่นอ่ะ วี สาม ขีด สี่ เจ็ด หนึ่ง จี นะครับผมผมก็คลิกเข้าไป คลิกปุ๊บข้างล่างนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างอ่าเลือก Windows คุณ Windows อะไร Windows เจ็ด หกสิบสี่บิตนะของผมผมก็เลือกอันนี้ เนี่ยครับตัว Bluetooth ก็ดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีใครไม่มีมันจะเป็นไฟล์หนังสืออย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวไหนวะ อ่ะ เยอะเยอะจนงงละ อืมมันจะเป็นไฟล์หนังสือนะครับผมสองตัวเนี้ย ซื้อผมลงมาสองตัวเลยแล้วก็ติดตั้งครับผม ตั้งเนี่ยตัวนี้นะครับผมติดตั้งตัวแรก สองก็ติดตั้งไปครับผม setup ไปนะในของในส่วนของ setup ถ้าใครทำไม่เป็นก็ สอบถามเข้ามาได้หรือไม่ก็หาใน Google นะผมมันจะมีบอกอยู่แล้วครับผม โอเคมาเราไปเริ่มกันเลย ผมมี driver แล้วเรียบร้อย ก็เปิด ก็โทรศัพท์เราก็เปิด Bluetooth ไปแล้วนะอ่าเปิด Bluetooth ไว้เรียบร้อย ครับผมแล้ว แล้วก็เปิด Bluetooth จากคอมพิวเตอร์ถ้ามันไม่มีตรงนี้นะครับ Bluetooth ไม่มีขึ้นตรงนี้ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับผม B B L ก็เจอแล้วครับผมคำว่า Bluetooth ก็กดเข้าไป อ่ากดเข้าไป ในส่วนของนี้นะครับผม เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับผมถ้าเราเปิด เปิดในโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะครับผมเปิด Bluetooth ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว ให้กดดับเบิลคลิกที่ในคอมพิวเตอร์ครับผมดับเบิลคลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับผม driver มันจะมีรุ่นของโทรศัพท์ ตับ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 มาว่าอะไรส่งสัญญาณ Bluetooth มาบ้างมีอะไรมันก็เหมือนโทรศัพท์นะครับ ที่เวลาเพื่อนๆจะส่ง Bluetooth หากันมันก็ต้องมีขึ้นชื่อรายชื่อขึ้นเนี่ยผมเนี่ยเปิดโทรศัพท์แล้วตอนเนี้ย ผมก็จะคลิกเข้าไปปุ๊บก็เด้งหน้านี้ขึ้นมาทันที ความสามารถพิเศษของคอมพิวเตอร์กับการต่อ Bluetooth กับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์มีหลายมีสองมีข้อดีมากนะครับผมจะบอกให้มีข้อดีถือว่าพอตัว ก่อนอื่นนะครับผมการ ใช้ไฟล์นะครับผมในการส่งส่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ ลงไปที่ โทรศัพท์นะครับผมกดตรงนี้เลย อ่านี่ไงครับผม ก็คือ ให้เราเลือกได้แล้วครับผมว่าเราจะส่งข้อมูลอะไร ไปในโทรศัพท์เราบ้างผมจะส่ง ไฟล์เพลงเก่าๆแล้วกันรามนูนหนึ่งเก้าหนึ่งอ่าโอเค พอกดเข้าไปปุ๊บ Open มันจะขึ้นหน้านี้ทันทีเลยนะครับผม แล้วโทรศัพท์ก็จะแจ้งเตือนเรา นะครับผม ว่ากำลังจะมีไฟล์ข้อมูลเข้า หรืออาจจะไม่แจ้งเตือนก็ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม กด add ไปเลยครับผม add เพิ่มไปนะครับผม เนี่ย เนี่ยขึ้นหน้าเงี้ยก็ next โอเค นี่ครับผม ถ้าใครไม่ทันก็กด pause ดูแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ต้องไปรับในโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ ไปกดยอมรับในโทรศัพท์ของเราด้วยเพื่อการส่งไฟล์นั่นเองนะครับผมปุ๊บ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  ไฟล์ส่งไฟล์ เราก็จะส่งไฟล์เหมือนเราส่งข้อมูลธรรมดานั่นแหละครับ ผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่า เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้ผมว่ามันคนทำน้อยอ่ะ แทบจะไม่มีเลยผมหาดูอ่ะ มีน้อยมากมีก็มีไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อ่ะบางคนก็งงๆอ่ะอ่ะผมจะทำให้มันอันนี้หน่อยแล้วกัน ให้มันดูดีขึ้นหน่อยแล้วกันอ่ะส่งเรียบร้อยครับผมเสร็จสับเรียบร้อย ต่อไปนะครับผม จะเป็นการที่ส่ง ข้อมูลจากโทรศัพท์มายังคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ ไฟล์ที่เราจะส่งนั่นเอง ไปที่ อะไรก็ได้รูป อะไรที่คุณคิดว่าคุณอยากจะส่งเข้าคอมพิวเตอร์คลิปปงคลิปโป๊ทุยไม่ใช่ นะครับผมก็กดส่งไปที่ผ่าน Bluetooth นะครับผม ผ่าน Bluetooth เข้าไป รอนะครับผมรอก่อนรอก่อน รอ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  อ่ะ รอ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 ถุยไม่ใช่ รอหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์เรามันไม่เร็วเหมือนคอมพิวเตอร์ เราต้องใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่ทุยไปกันใหญ่เลย โอเครอมานานแล้วทำไมมึงไม่โผล่สักที รอเธอมานานเหลือเกิน รอเธอแล้วเธอก็เงียบหายไป อย่างลม ที่ไร้วิญญาณ อ้าวเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับผม นี่จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ถ้าเรารอรอหน่อยแล้วกันนะครับผมอาจจะช้าหน่อย ถ้าคลิกเข้าไปนะครับผมจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผมมีเวลาแค่สิบวินะฮะให้ตัดสินใจ ก็ไม่ต้องคิดเที่ยอะไรแล้วครับผมกดโอเคไปเลย <laughs> ไม่ต้องไปคิดเที่ยอะไรมัน back up now back up now อันนี้ไม่เกี่ยวเที่ยไม่เกี่ยวครับ ส้นตีนเถอะ ขึ้นมาทำเหี้ยอะไรอัดคลิปอยู่ ส่งแล้วนะครับผม กำลังส่งถ่ายข้อมูลอยู่ อ้าวมันบอกว่าส่งสำเร็จแล้วอ้าวชิบหายแล้วไปอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย อะไรแล้วกู แล้วมันไปอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย ผมลืมผมลืมบอกผมลืมบอกว่า มันจะมีให้ตั้งค่าการเก็บไฟล์โฟลเดอร์นั่นเอง <laughs> ผมลืมอ่ะไม่เป็นไรครับผมถ้ามันในโทรศัพท์มันบอกว่าส่งเสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆอย่าอย่าอย่ากดหน้าจอนี้ออกเด็ดขาดถ้ายังทำงานไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้กดเข้ามาอีกยุ่งยากนะฮะ โอเคครับผมถ้าโทรศัพท์บอกส่งไฟล์เสร็จแล้วให้กดตรงนี้ Open Bluetooth Folder นะครับผมนี่ไงรูปที่ผมส่งมาโอเคนี่ไงครับผม ถ่ายเป็นแนวเอียงด้วยกูก็โง่ชิบหายเลยถ่ายอะไรของกูเนี่ย ครับผมไม่เป็นไรแล้ว ต่อไปนะครับอีกอย่างนะครับผมไม่ใช่มีแค่การส่งถ่ายข้อมูลแค่นั้น แค่นี้เอยส่งไปแค่นี้แล้วครับผมเพื่อนๆก็สามารถลงเฟซลง Facebook ได้นะครับผม ผ่านจากร้านคอมหรือถ้าร้านคอมร้านไหนนะครับผมมันมี เพื่อนๆไปที่ร้านคอมแต่ว่ารูปในโทรศัพท์ไม่มีสาย Data นะครับผมบางร้านคอมอาจจะมี Bluetooth ให้ก็ได้หรือไม่ก็หรือไม่มี Bluetooth เพื่อนๆก็หาหาไอสามารถหาได้ที่ใน Google ดูนะครับผมพิมพ์ว่า Bluetooth อะไรก็ Bluetooth พี ซี อะไรก็ได้นะครับผม ลองหาดูแล้วก็โหลดลงมาติดตั้งกันดูเผื่อมันจะใช้ได้เหมือนกันผมก็ยังไม่ลองถ้าเดี๋ยวถ้าผมลองผมก็จะไปลองกันถ้าลองแล้วได้ผลเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมเอามา สอนอีกทีนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมารีวิวอีกที อย่าลืมนะครับผม Open Open นะครับผม Open Bluetooth for Folder นะครับผมโอเคนี่แหละรูปเนี่ยที่ผมส่งมานะรูปเดียวเขาล่อนะ โอเค แล้วครับผมรายการต่อไปก็คือความสามารถต่อไปก็คือ เพื่อนๆคงนึกไม่ถึงแน่นอน ปึ๊บ Bluetooth เปิดไปเลย แอบดูว่ามึงโทรกับใครหรือเปล่า Bluetooth มึงสมมุติว่าเพื่อนๆมีแฟนมีแฟนนอนอยู่ในห้องเพื่อนเล่นคอมอยู่เงี้ยใช่ป่ะ เออเล่นคอมอยู่ เล่นคอมอยู่แต่ว่าอยากรู้ว่ามึงโทรศัพท์คุยกับใครหรือเปล่าบางคนอาจจะใส่หูฟังไง นี่ครับผม ตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอน อ่า Open นะครับผมตรงนี้นะฮะ Open เข้าไป มันจะบอกรายละเอียดของเบอร์โทรอันนี้คือเบอร์โทรนะครับผมทั้งหมดที่มีอยู่ในโทรศัพท์ผม เพราะ <laughs> ไม่ต้องคิดมากครับผมผมเพิ่งผมเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่เออผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์วันนี้เลยสดๆร้อนๆแล้วก็ เพิ่งซื้อซิมมาด้วย นี่ครับผม กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้คือคือเหี้ยอะไรวะ คืออะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ดิ โธ่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอเคนี่นะครับผมผมเราจะลองโทรออกดู จะลองโทรออกจากโทรศัพท์ดูนะครับผมเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าไหนผมก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนกัน เพราะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ทำนานแล้วผมก็จำไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวโทรหาใครดีวะ โอเคโทรออก เพราะมันจะขึ้นบอกนะตอนที่คุณเข้า อ่านี่ไงซิมซิม ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึง ไม่เกี่ยวกันบ้าง แป๊บ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมว่ามันน่าจะทำได้นะแต่ก่อนผมทำอยู่ มันน่าจะทำได้ดิ มันน่าจะมีดิ fail ว่ะ <laughs> fail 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 เอ่อกัดล็อกกัดล็อก แอปพลิเคชันแคช อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้เรื่องอันนั้นค่อยว่ากันใหม่ครับผมเดี๋ยว คลิปมันจะยืดเยื้อนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาวิธีแล้วผมจะมาบอกภายหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะบอกภายหลัง ผมจะมาบอกตอน ผมทำเสร็จแล้วทำได้นะแล้วผมจะมาบอกภายในคลิปเอง สร้างคลิปอีกคลิปนึงอ่ะพูดง่ายแต่ผมมาบอกภายหลัง แต่ที่แน่ๆก็คือนะครับผม อันนี้ทำได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมทำมาแล้วเมื่อกี้ ผมใช้โทรหาแฟนผมนะ ก็คือกดหมายเลขแม่งตรงนี้เลย <laughs> ก็คือกดคุณสามารถโทรออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดหมายเลขหรือไม่ก็ นี่ครับ โทรไปดิ เนี่ย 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 โทรไปครับผมสามารถโทรได้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกแม่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ นั่นไงนั่นไง รู้สึกแม่งๆเหมือนมันเวลาจะโทรออก นั่นไง ไอ้เหี้ยเสียงโทรติดด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยมีเสียงคนรับด้วยเมื่อกี้ เออเออนี่ไงครับผม แฮร์ริสโตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมนี่มันจะบอกรายการของเราว่าเราโทรออก ใครเราโทรออก เราโทรออกเราโทรออกนะครับผม ใครไม่รู้อะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็น call center แล้วมันก็เสือกรับกูด้วย ชิบหายเลยไหมเนาะ เออ มันไล่จัก <laughs> เอาเฟลลงไปเอาชีวิตนี้เออไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันแล้ว อ่ะลอยลองโทรอีก เออเออโทรกวนมันเออเออเลิกเลิกเออนะผมมันจะมีรายการขึ้นบอกนั่นเองตรงนี้นะจำไว้ตรงนี้ ดักแฟนไว้นะครับผมเออโอเค จะได้รู้เราจะได้ไม่โง่กันสักที จะได้รู้กันไปเลยว่าใครใหญ่ใครเก่าโอเค อ่ะ แล้วผมในความสามารถนี้ก็ผมว่าเป็นประโยชน์มากๆเช่นโทรศัพท์เพื่อนๆอาจจะไอ้เหี้ยแม่งโทรศัพท์กูพังว่ะ <laughs> ไมค์กูไม่ดังว่ะแต่เพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กหรือโน้ตมีโน้ตบุ๊กแล้วก็ มีหูฟังที่มีไมค์หรือไม่โน้ตบุ๊กก็มีไมค์ในตัวของมันอยู่แล้วแหละ ก็สามารถเอาโทรศัพท์เชื่อมต่อกับตัวนี้โทรไปเลยได้เลย นั่นเองนะผมสามารถคุยได้ผมลองมาแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ สำหรับตัวนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ในการ ในการใช้งานของมันในการ แอปพลิเคชันของมันต่างๆ ก็น่าจะครบครบถ้วนหรือ แม้กระทั่ง เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจ เออลืม ไอ้ตรงนี้นะครับผมให้กด connect ก่อนนะเชื่อมต่อก่อนมันจะได้คุยได้นะเวลาที่เราไปกดไปโทรกดโทรครับ มันคุยได้นั่นเอง นะอ่าก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ครับผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้และการรีวิวเพียงเท่านี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมณที่นี้ นั่นเองนะขออภัยด้วยนะผมสามารถติดตามได้ที่ อันนี้นั่นแหละครับผมตรง intro นั่นแหละนะครับดู intro หน่อยแล้วกันนะ <laughs> ทำตั้งนานนะสองวันนะ intro นั่นนะเออ หัวปั่นเลยนะ ก็แล้วกันนะครับผมช่วยติดตามกันหน่อยละกันถ้าอยากติดตามผม รอติดตามดูว่าผมจะมีอะไรมารีวิวใหม่ๆเจ๋งๆเบ้งๆบ้างหรือไม่ก็เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือสอนอะไรที่ผมพอจะสอนได้ผมก็จะทำให้ครับผม เรื่อยๆอยู่แล้วแหละอ่าโอเคครับผมบ๊ายบาย